สวัสดีค่ะ เพจ Alpha Store นะคะ จะพาทุกคนมา unbox กับกล่อง Glock สิบเก้า Commando นะคะ โดยตัวกล่องนะคะก็จะมีล็อกนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะคะ เปิดออกมาสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือตัวสำเนาใบป สาม ที่ทางร้านถ่ายเอกสารมาให้นะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวกล่องนะคะก็จะมีฟองน้ำทั้งสองด้านเลยด้านบนและด้านล่างนะคะ เพื่อแบบรับแรงกระแทกนะคะ ตัวปืนนะก็จะมาพร้อมกับตัวแมกกาซีนนะคะ สิบห้า นัดนะที่เขาใส่มาให้ด้วย และก็ยังมีตัวแมกกาซีนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้จะ สิบเจ็ด นัดนะคะ และที่เขาเออครอบมาด้วยนั้นก็คือตัว Speed Loader นะคะสำหรับใช้ช่วยเวลาที่เราจะบรรจุกระสุนเข้าไปก็จะง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นหัวแปรงนะคะที่มาพร้อมกับแกนใส่นะคะ เพื่อไว้เออใช้ทำความสะอาดปืนเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่ไม่รู้ว่าเออจะต้องใช้เออน้ำยาทำความสะอาดแบบ